ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะน้องใจบุญก็อารมณ์ดีเนาะค่ะมือนี้น้องใจบุญก็จะหยิบลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะพี่น้องจะเป็นตัวใดนั่นเข้าไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
ไหนออกตัวไหนครับจับให้แม่แน่
น้องใจบุญเห็นแผงลอตเตอรี่มานั่งเฝ้าทันที
นั่งเฝ้าเลยวันนี้
อ่ะเร็วอ่ะ มาเดี๋ยวกำลังอันนั้นอยู่กำลังกินขนม
แม่ดีๆนะท่านผู้ชมเลย
หาล่ำสายแผงลอตเตอรี่สักพันบาท
นี่มือ
มาล่ำล่ำล่ำก่อนลูกล่ำก่อน
มันก็หยิบแล้ว
เอาหยิบให้หน่อยนะ
น้องใจบุญจะหยิบตัวไหนค่ะ
หยิบว่าจะกินเต็มมืออยู่
เอาหยิบให้หน่อยไปเนี่ย เอาหยิบให้หน่อยครับหยิบให้แม่หน่อยครับ หยิบตัวไหนครับ เอาหยิบให้หน่อย
ตัวสวยๆกันยังหลายตัวอยู่ด้วยค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
71กันย่างตอนนั้นอ่ะเต็มเลยตอนนั้น
สาม
ใจบุญหยิบตัวไหนหยิบให้หน่อยครับ จับให้แม่แน่ใดตัวใดมันจะออกอยู่ในนี่ของแม่จอยน่ะ
มีรางวัลบ่
มีรางวัลบ่ถือบ่ ถือ
ไหนไหนไหนอีลามักตัวใด โอ้เอาขนมก่อนกำลังห่วงกินขนม
ขนมก้อนมาสั่น
มันหมดแล้วลูกลูกไม่หยิบอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้ไหม
มาเร็วๆเดี๋ยว
หยิบก้อนมาหยิบก้อนนี่
มาเร็ว
จะได้ขนม
ยายจอยพาไปซื้อเร็ว
ๆเร็วๆเดี๋ยวแม่จอยพาไปซื้อมาหยิบอันนี้ให้ก่อน
แม่จอยเดี๋ยว
แม่จอยพาไปซื้อที่บ้านเนี่ยได้ของเล่น
มาดึงอันนี้ให้ก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่จอยพาไปซื้อเอาไหมเร็ว
มาเร็ว
ออกตัวไหนเนาะบังกันนะออกตัวไหนเนาะ
ตัวใดเนาะตัวใดเนาะ
ไหนไหนตัวไหนตัวไหนมาแล้วมาแล้ว
ตัวใด
ตัวไหนเนาะ
มีอยู่ว่าสั่น
นี่ดู
ตัวไหนหนูมักตัวไหนใจบุญมักตัวไหน
ใจบุญดึงให้แม่รู้ใจบุญชอบตัวใด
จะพาไปขี่ม้า
เอาดึงมาให้แม่แน่แม่ขอดึงมาแม่ขอ
ยายจอยพาไปขี่ม้าเลยออกเลยเรา
แม่ขอมาดึงมาให้แม่
ดึงเลขเขาดีก่อนเร็ว
ดึง และดึงอันไหน
ไหนหนูชอบอันไหนลูก
ชอบอันไหนลูกชอบอันไหน
ไหนเนาะ
ไอ้ลูกชอบอันไหนนี่บอกอันไหนวะที่แต่งงามๆตัวนี้
อืม
งาม
งามบ่
ไหนอันนั้นตัวใดไหนไหนเอาหยิบมาให้แม่คล้องก็ได้เร็วๆตัวใดรางวัลที่หนึ่งหยิบมาให้แม่คล้อง
เอาหยิบให้แม่ก้อนก่อน
เอาหยิบให้แม่คล้องก่อนเด้อภาพไป
ไม่ได้ผมแล้ว
บ่เอา
เอาดอก
ไหนตัวใดเอามาให้แม่
ปิดไว้
ปิดไว้
ยายจอยจะขายให้คน
มาเร็วๆมา
ที่มาป่ะนี่
มาหยิบให้แม่เงินก่อน
ไหนม้าเราอยู่ไหนปอม้ามาขี่ออกไป
มาหยิบให้แม่คล้องก่อนเร็วๆหยิบเอาเงินล้านให้แม่เร็ว
เงินให้แม่ก่อนเร็ว
พาขี่ม้าเล่น
เอาหยิบอันนี้หยิบดึงมาดึงมา
ดึงแรงๆแล้วดึงแรง
ๆเอ้ยนั่น
ผู้ชมให้แม่บ่ลูก
071
งามแต่บันทั้งหน้าแห้งงามคักเด้อบัดนี้893
ถูกบ่ลูกถูกบ่เอ้ายากก็น้ำ71บัดนี้
เอา
เอาให้ใครทีนี้เอาให้ใคร
ใครจะเอาลูก
เอาให้ใครทีนี้
ให้ไฟ
เอาไว้ตัวเอง
น้ำมูกเราอ่ะ
เอาให้ใครคะ
น้องกับว่าเป็นน้องเป็นวัด
เอาไปให้ใคร
เอาให้ใครทีนี้เอาให้ใคร
เอาให้ไผ
เดี๋ยวมาให้ย่ายเนี่ยจอยแม็กบ่สวยงามเลย
เอาไปให้ยายไปลูกไป
เอาไปย่ายเอาไปย่าย
เอาให้ไผ
12 ล้านนะครับที่ได้เอาก็บันนี้ดึงแล้วแบบ
โอ้ยขี้มูกลูกปล่อยโอ้
ตัวแม่มาพร้อมเนาะ 71
อืม
ลูกลูกนะ
เนาะ
เอายายเดี๋ยวกระดาษมา
เอามูก เอากระดาษมา
อย่างนั้นลูก เอามามาแม่ขอโชว์เอาถือไว้ถือไว้
บ่เจ็บขี้มูกออกให้ลูกน้อยทายก็ได้
ไหนม้าเราอยู่ไหนทีนี้
ว่าได้ไทยหนาไทยดิ
ม้าเราอยู่ไหนที่เราเล่นกันเมื่อวานนี้ม้าเราอยู่ไหน
เอาถือไว้ให้แม่
ฮะม้าอยู่ไหนก็ม้า
อ่ะโชว์โชว์โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
โชว์โชว์แล้วโชว์ตัวไหนลูก
โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยลูก
อ่ะโชว์แล้วโชว์
หันมาหันมา71บอก แหม่ปูน่ะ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 โชว์ก็เป็นนะค่ะท่านผู้ชมปูน่ะโอ้ยออกปูน่ะ
71 พุ่นน่ะดูโชว์พุ่นน่ะ
อ่ะล่ำบ่นี่ล่ำถวายลูก
ถูกไหมถูกไหม
เสียล่ะเสียล่ะเสียล่ะ ใส่เบิ่งให้ยาเบิ่งดู
ถูกปะ ถูกปะครับ
เอาไปให้ไผไว้บัดเนี่ย
ใจบุญใจบุญถูกปะ
เดี๋ยวให้ไผเนาะ
ถูก
ถูก ถูกปะจ้า
โอ้หนุนโต๊ะไปพร้อม
โอไปน้ำค่ะ ถูกถูกถูกไปได้ที่ถูกไปได้
ตัวใดเนาะ ตัวใดเนาะ
ถูกตัวไหนที่คุณ นี่ค่ะน้องใจบุญจับได้นะคะ พุ่มจับตา71 71อยู่แล้วค่ะ
สั่งหมกกัน
แต่มันถืออยู่ค่ะมันเอาล่องเอาไปพิจารณาดูนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้น้อยไปแล้วไปแล้ว
นักว่าละแม่
พญานาค
แจ็คใบ
พญานาคเขาบอกว่า
เอามา
ดี
ตัวดอง
เบิ่งกัน
งามเด้อข้างหน้ามีแต่ตัวงามๆปะหน่อย6อยู่หลักร้อย ไม่ออก71อีดีนะแม่เนาะ ตัวเก่ารถนะ
ไปแล้วไปข้างนอกแล้วลูก
ใจบุญจับลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวเดียวตัวตัวนั้นพญามันก็
งวดที่แล้วมาจับเนาะ
จ้ะงวดที่แล้วบ่จับ
พุ่มยังไงก็มาจับ
มันบ่มี71ของแม่
มี 893071 เนาะค่ะแล้วก็595671ค่ะใจบุญจับแล้วนะคะ
เปิดให้แม่แล้ว เตรียมไว้คุณเอา
เราตับบักทั่วกินเดี๋ยวนี้บ่
เจ็บตรงไหนลูกเข้ามาเข้ามา
ถูกบ่ใจบุญมื้อนี้ถูกบ่ลูก ถูกบ่ ถูกบ่ครับ
ว่าเดี๋ยวตะกดบ่ทันโอนมาอยู่ ตะกดก็บ่มีแล้ว ต่อเงินมาส่ง
ถูกบ่ครับ ดังมาตัวใดยายจ้อยงวดนี่
30เหรอ
โอ้ ลี่เอาอีกละลี่ ใจบุญจะจับอีกแล้ว
ต่อก็ตัวเก่าลี่ออกมาอีกแล้วลี่
ตีเท่าไรก็ โอ้ยเอาตัวเก่าถึกแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ยายนั่นสิเอา
ได้หลายแล้วก็สั่งกันไปปะย่าหน่อยคุณ400เด้อกับแม่
งานหน่อยเพราะท่านมีเงินจักบาทอยู่
ย่าหน่อยเสียย่าหน่อย
ไหนเอามาให้ แม่คล้องก็ได้ไหม
ไอ้แม่ก้องดึงไอ้แม่ก้อง
มาดึงมา
ดึงไอ้แม่
ดึงมา
เอาไปให้แม่ไป
ก้องนี่
ดึงมา
ไอ้แม่ก้องเลยตกเร็ว
เอามาเร็วๆ
แรงๆลูก
ๆดึงตัวใบเดียวออกคักๆมือนี่
เอามา โอ้ใจบุญหยิบให้แม่คองนะคะ
จบน้ำลูกเนาะงวด
มี เจ้าก่อนเด้อ
วันนี้ได้โชคแท้
แม่น
วันที่แล้วมาย่อมดึงยังไงก็มาดึง
ค่ะ
บ่ดึงค่ะบ่ถือ
แม่น
มี384 371ค่ะใจบุญยิบให้เนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะพี่น้อง71เนาะค่ะยิบให้คุณแม่
จักหน่อยสิไปอยู่ออก
ใจบุญยิบให้คุณแม่ใจบุญเนาะค่ะก็
ใจลูก
71เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องรับโชครับทรัพย์ไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยปิดหมอไว้ลูกปิดหมอปิด
ค่ะ71เนาะค่ะใจบุญให้โชคแล้วเนาะค่ะ ปอ ใจบุญยิบลอตเตอรี่ให้แม่แล้วแม่จะถือว่าแม่คล้องถือบ่ลูก แม่คล้องถือบ่ ใจบุญยิบ71โอ้ลำพร้อมบ่ กำลังแกะอยู่ ลำพุ่นโอ้ยยิบลอตเตอรี่แล้วก็ฟ้อนพี่น้องเอ้ยพุ่น ฟ้อนแล้ว อ่ะทำมือบายบาย อ่ะกินขนมมาเนี่ย กินขนม
โอ้ย เอ้นมแล้วเว้ยเนี่ยดอก บ๊ายบาย นี่กันเด้อ
น้องใจบุญหยิบลอตเตอรี่ให้71เด้อพี่น้องค่ะหยิบให้
นะ
แม่คล้องแล้วก็แม่ลี่เนาะค่ะ
นี่ยังก่อน
4 โมงรับทรัพย์ไปรวยๆพร้อมกันค่ะ
นี่น้อง ครับก่อน ครับก่อน
<laughs> รวยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะของน้องใจบุญเนาะค่ะหยิบลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะ71เนาะค่ะ ลองเอาไป เสี่ยงโชคเนาะค่ะแม่แม่ FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ